สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ นกเยอะมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ทั้งดำทั้งขาวนะคะ ไม่รู้ว่าอีกาหรือนกอีครุยนะคะ สีดำ นกนางนวลนะคะ ขาวเต็มลานเลย ไปค่ะ ไปชมกัน ลมแรงนะคะทุกคน นะคะ นางนวลเต็มเลยนะคะอ๋ออีกาค่ะอีกานะคะทุกคน เยอะมาก ตะวันก็อยากจะออกนะคะ แต่ว่า เมฆเยอะเหลือเกินค่ะทุกคน ฝนตกนะคะ ตกทั้ง เช้าทั้ง ขากลับบ้าน เยอะมากเลยค่ะ เขากินหญ้ากินอะไรเขา ดูค่ะทุกคน บนท้องฟ้า เยอะมาก ชมบรรยากาศค่ะทุกคน เป็ดก็มีนะคะนะ เป็ดตัวเล็กนะคะทุกคน เยอะมาก แอดเพิ่งเลิกงานนะคะทุกคนกำลังจะกลับบ้าน ก็เลยเห็นนกเยอะก็เลยมาถ่ายนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆเพื่อนๆชมนะคะ เสียงเครื่องบินนะคะทุกคน เราก็อยากกลับแย่แล้วเมืองไทย แต่ก็กลับไม่ได้ค่ะ ตั๋วแพงมาก ตั๋วแพงมากนะคะทุกคน ตั๋วเป็นหมื่นค่ะ ตั๋วหมื่นกว่าโครนนะคะ เป็นเงินบ้านเราก็ 50,000 กว่านะคะ แต่ไปกลับนะคะทุกคน ตั๋วไปกลับนะคะ ที่เห็นเนินๆเป็นนำทางนั่นคือว่าที่ ปั่นไอ้ มอไบค์ ไอ้หน้าจักรยานนะคะ มีนำทาง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะที่ บ้านสองหลัง เยอะมาก ลมก็แรงนะคะทุกคน ลมแรงมาก นกเยอะ อีกาก็เยอะ อันตรงนี้เป็ดนะคะนะทุกคน มันเป็นเป็ดไอ้นั่นอะเป็ดหัวแดงอะ ตรงนี้ก็เป็นลำธารนะคลองน้ำนะคะ นี่ทางจักรยาน บรรยากาศสวยไหมคะ แอดนั้นต้องจักรยาน เดี๋ยวซูมตรงนี้หน่อยค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นเป็ดนะคะทุกคน ก็เป็ดหรือนกนี่แหละ แอดก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็ดหรือเป็นนกนะคะ แต่ที่ขาวๆนั่นนกนางนวล ดำๆก็อีกานะคะทุกคนเยอะมาก เขากินหญ้านะคะ หาอาหารกินนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคน เราก็จะ ไปบ้านนะคะ ฝนตก เห็นไหมคะ ฟ้ามืดเลยนะคะทุกคน ฟ้ามืดเลยนะคะ โอ้ยลมนะคะทุกคน ว่าไงจ๊ะ ร้องทำไมจ๊ะ น้ำใสมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเยอะมาก ชมต่อเลยค่ะโน้นห่านนะคะ คนมาให้อาหารค่ะ <laughs> ทั้งเป็ด นก หงส์ เห็นไหมคะเขาเอามาเป็นถุงเลยนะ ลมแรงมากค่ะทุกคน Hej. Ja, det var flot.
Ja.
เลยค่ะน่ารัก นกกวักใช่ไหมคะตัวดำๆนะทุกคน น่ะข้างเป็ดนะคะ ใช่ไหมคะใช่นกกวักบ้านเราไหม โอ้เยอะมาก นี่นะคะเขาเอามาเป็นถุงนะคะทุกคน ให้อาหารน้องห่าน น้องหงส์ Det var rigtig flot natur.
Det er det i hvert fald.
ห่านอยู่โน่นนะคะห่านไม่มานะคะทุกคน น้องเป็ด <laughs> เป็ดน้อย น่ารักมาก นี่คิดว่านกกวักแน่ๆเลยเนี่ยตัวดำเนี่ย ใช่ไหมคะพี่ๆเพื่อนๆช่วยบอกหน่อย ถ้าใครดูแล้วช่วยบอกหน่อยใช่นกกวักไหม เยอะมากค่ะทุกคน โอ้ยนกเล่นลม นะคะ มืดนะคะท้องฟ้าก็มืดมา Jeg tror det er snart det er kommer vej.
Ja, det ser det mørkt ud, ikke?
Ja. <laughs> De regner hin der hin nat.
Ja, det har det.
Ja. แม่นั้นขอลงคลิปก่อนนะคะทุกคน Thank you to everyone for watching. ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย